สวัสดีครับ อ๋อนี่บ้านอันนี้บ้านพี่เองใช่ไหม
ขึ้นไป ครับ
บ้านนายกุมารเหมือนคิด
ได้ มันสิ้นเดือนก็ไม่ต้องดิ้นรนหาค่าเช่ามันพออยู่ได้
นู่นบ้านสองตายายอยู่ขวามือลึกมาก ตัว
อันนี้ชั้นที่สองใช่ไหมพี่เนี่ย
ครับชั้นสองขึ้น ยอมทิ้งไป
โอ้ยมันเปียกหมดเลยเนาะพี่เนาะ
อาจจะข้างๆอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำถ้าบางถุง บางแบบบางอย่าง
อ๋ออันนี้บ้านพี่ทั้งสองหลังเลย
เนี่ยบ้านปกติอยู่นี่ครับหลังอันนั้นสร้างไว้เก็บของครับ
ไม่รอด
คือสร้างหนีน้ำท่วมมันเลยครับแต่ก็เพิ่งสร้างฉุกเฉินผมทำคนเดียว5 วันเนี่ย5-6 วัน
เตรียมรับน้ำท่วมนี้
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ก็ไม่รอด
แต่ที่อยู่ตรงนี้ล่ะ
นะครับ
แต่ของที่อยู่ตรงนี้ล่ะฮะ
ก็ส่วนที่เสียก็ต้องยอมเสียแหละครับเพราะว่าเราก็อยู่กับน้ำท่วมมาตลอดแล้วตอนนี้ มันเราไม่มีที่ไปเนาะเราไม่มีที่อยู่เราก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละครับ
ครับ ไม่
นะ
เห็นบ้านแล้วเป็นยังไงครับ เห็นบ้านแล้วเป็นยังไงครับ
เสียใจค่ะ
เพิ่งทำเสร็จใช่ไหมครับ พังหมดเลย สร้างเสร็จได้กี่วันครับ
ขึ้นบ้านใหม่เดือนเมษาค่ะ
พังหมดเลย รู้สึกไงบ้างครับที่บ้านเป็นอย่างนี้
เสียใจค่ะ
แกเลี้ยงปลาเวลาปลาตายปลา แกมัดเอาไว้อยู่ครับ ปลาแก
ไม่เหลือแล้วเนาะ
ไม่เหลือ มันปีที่แล้วปีก่อนก็เห็นผมนี่แหละผมก็นึกถึงว่าพวกผมอยู่กับน้ำพวกผมจะระวัง
บ้านเรือนเสียหาย แทบจะทั้งหมด
ครับ แต่ที่จมใต้น้ำนี่แหละครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
100 หลังคาเรือนค่ะ
อ๋อครับ แล้วการช่วยเหลือของส่วนราชการเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเทศบาลดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ให้น้ำ หาไฟหาห้องน้ำ เครื่องดื่ม อาหารให้ทุกอย่างค่ะ เทศบาลดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ในการที่จะ พี่น้องจะอยู่กันนี่แบบได้รับความเดือดร้อนมากไหมครับตอนนี้
ก็พออยู่ได้ค่ะ เพราะว่าคนอื่นๆเขาก็ท่วมเหมือนกัน คือเราเข้าใจค่ะ เจ้าหน้าที่ก็งานเยอะ เขาดูแลเราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนค่ะ ทางจังหวัดก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะ ที่ทุกหน่วยงานเกี่ยวข้องไม่ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็มาดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ให้การช่วยเหลือทั้งการขนย้ายและการจัดหาที่พักแล้วก็ข้าวปลาอาหาร ก็ดูแลเป็นอย่างดี